มานะครับ เดี๋ยววันนี้เจาะจงเรื่องของนี่ครับสบู่ amado mini กับครีมมานูก้า amado mini นะฮะ3ตัวนี้นะครับ ก้มลงมาหน่อยฮะก้มลงมาฮะปรับแสงนิดนึงครับ ซูมเข้าไปครับ นี่ สบู่นะฮะจริงๆตัวชมพูเนี่ยมันจ้าไปนิดนึงไม่นิว
แป๊บหนึ่งครับโอเค
ตัวชมพูนี่นะครับท้าให้ลองเลยนะครับแค่ก้อนละ120ถ้าสมัครตัวแทนเนี่ยแค่10ก้อนเป็นตัวแทนได้เลยนะครับแต่ถ้าจะสะสมทองนี่เท่าไหร่100ก้อน นะ100ก้อนนะฮะอันเนี้ยกลับมาครับอันนี้นะฮะแค่ ชโลมน้ำแล้วก็ฟอกผิวทิ้งไว้นะครับฟอกทิ้งไว้นะฮะแล้วก็เอามาเทียบกันเนี่ยนะฮะฝั่งหนึ่งจะขาวกว่าทันทีนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรีวิวก่อนที่จะสนใจจะขายนะฮะอันนี้ลองกันมาหมดทั่วประเทศไทยครับร้อยทั้งร้อยชอบใจหมดเลยฮะ เป็นการรีวิว เอาไปท้าลองเลยนะครับซึ่งเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษด้วยใครฟอกแล้วขาวเนี่ยเตรียมตัวรับเงิน 100,000 บาทนะครับ เร็วๆนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อรีบเป็นตัวแทนเอาไว้ก่อนที่การตลาดรอบใหม่จะลุยนะฮะไปฮะ นี่นะครับเป็นคลิปน้องทูบ
ถูก
นี่ทำอะไรยืมตังเพื่อนอยู่
ทำอะไรอ่ะ จะสั่งซื้อสบู่มันบอกว่าขาว
อันนี้เป็นแบรนด์อื่นเนี่ยมันก็จะฟอกๆแล้วก็แสบๆผิวใช่ไหมฮะบางคนก็ขึ้นตุ่มนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องถูแรงขนาดนี้อ่ะ ก็รีวิวแล้วแบบเนี้ย ลองนี่ดีกว่า
แต่อันนี้ amado mini ของเรา Amado JI กล่องสีชมพูนะครับมีการ test แล้วว่าไม่เกิดการระคายเคืองนะฮะ นี่เห็นไหม ฝั่ง เขาเรียกอะไรวะฝั่งขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยขาวขึ้นทันทีนะครับอันนี้ไม่เปิดรีวิวเยอะแล้วกันเอาเป็นว่าท้าให้ลองหรือมีภาพนิ่งไหม มีภาพนิ่งไหมที่เป็นรีวิวสบู่อ่ะ มีอยู่ไหมก็เดี๋ยวไปลองไปดูนะกันนะฮะเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ใต้โพสต์นะครับอันนี้ท้าเลยนะครับแค่ฟอกผิวทิ้งไว้ไม่ระคายเคืองนะครับทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วล้างออกนะแขนจะขาวขึ้นทันทีข้างหนึ่งนะครับแค่120 บาทนะแล้วก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่กว่าจมูกผมอีกขนาดผมเป็นคนจมูกใหญ่แล้วนะนี่นะฮะ โอ้โหนี่นะครับขนาดเราหน้าใหญ่เท่าพระจันทร์แล้วนะอันนี้เกือบเท่าพระจันทร์เลยนะฮะ ปิดตามิดเลยนะครับนี่เต็มเต็มมืออย่างนี้เลยนะฮะให้ดูนะฮะ ก้อนใหญ่มากนะครับอันนี้ฮะหอมด้วยนะแล้วก็แพ็กเกจอย่างสวยเลยนะครับ นี่แค่120 บาทเปิดดูได้อย่างนี้ ดูว่าJI อยู่ไหมนะครับประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่มีสิวบนหน้านะครับอันนี้เลย ทิ้งพวกไอ้ อะไรโฟมล้างหน้าลดสิวนู่นนี่นั่นทิ้งให้หมดเลยอันนี้นะครับเป็นสบู่ anti acne นะครับ แค่ล้างหน้าเนี่ย3 วันนะครับสิวหายเลยลดเลยนะครับแค่120 บาทสมัครตัวแทนเนี่ย10 ก้อน1,000 เดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า100 ก้อนเนี่ยก็เตรียมตัวสะสมรับทองคำทันทีนะครับอันนี้ test ให้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องไป test ในห้องน้ำนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้ใครที่มี2ก้อนนี้อยู่ในมือนะครับเตรียมตัว test และรีวิวให้ดูใครเจ๋งสุดนะครับรับทันที 100,000 บาทนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะแจ้งข่าวให้ทราบแต่อันนี้เดี๋ยวจะ test ให้ดูเพราะว่าไม่ต้องเข้าห้องน้ำนะครับเป็น ครีมน้ำผึ้งมานูก้านะฮะเป็นนวัตกรรมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งปกติครีมผึ้งทั่วไปในบ้านเราเนี่ยก็จะแพ้บ้างสิวขึ้นบ้างนะลองโทรไปเช็คอย.ก็ได้นะฮะว่าจะมีแบรนด์ เกี่ยวกับผึ้งเนี่ยเป็นครีมเนี่ยโดนร้องเรียนเยอะมากเพราะว่าใช้แล้วแพ้นะครับแต่ว่าของเรามี R&D หรือว่าฝ่ายวิจัยเนี่ยอยู่ในบริษัทเราเองนะครับแล้วก็ได้ทำการส่งไปพิสูจน์แล้วว่าไม่ระคายเคืองต่อผิวคนไทยนะฮะ ขวดแบบนี้เลยนะครับแค่350 บาทนะสมัครตัวแทนก็10 ขวด 3,200 นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นขวดปั๊มสุญญากาศเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับนี่นะฮะบีบง่ายมากปื๊ดปื๊ดนะครับอันนี้เดี๋ยวทาให้ดูเลยเพราะว่าอันนี้ผมกล้าใช้ยังไงก็ไม่แพ้นะฮะ อันนี้เนี่ยทาประมาณ3 วันนะครับไอ้พวกรอยสิวแล้วก็ผิวหน้าที่เขาเรียกอะไร ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็จะเนียนเนียนขึ้นนะครับนี่ทาอย่างนี้เลยชุ่มชื้นยิ่งอยู่ในห้องแอร์นี่สบายเลยเพราะว่าผิวจะได้ไม่แห้งด้วยนะครับวันนี้ประชุมเยอะหน่อย ไม่ได้เซ็ตผมเลยนี่ฮะมาในแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ท้าเลยอันนี้3 วันก็เริ่มเห็นผลแล้วว่าหน้าขาวใสขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการแพ้ด้วยของเรานี่ผ่านทั้งวิจัยผ่านทั้งแลบมาเรียบร้อยนะครับทีนี้3ตัวนี้ถ้าเกิดอยากขายคุณจะได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็ต้องได้กำไรนะถ้าไม่ได้กำไรอย่าขายเราไม่ใช่เป็นมูลนิธินะฮะ เริ่มต้นเนี่ยสบู่อ่ะ10 ก้อนลดให้เหลือก้อนละ100เลยเอากำไรก้อนละ20ไปเลยนะครับเผื่อขายคนใกล้ตัวก่อนขายลองขายญาติขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนมานุก้าเนี่ยเป็นตัวแทนเนี่ยก็ส่งให้320เลยจาก350แค่10 ขวดนะครับแต่ถ้าซื้อเยอะกว่านั้นต้นทุนก็ถูกลงครับสูงสุดเนี่ยสบู่เนี่ยสามารถกำไรก้อนละ60 บาทได้นะครับก้อนละ60นะฮะก็มีนะครับ65 บาทก็มีนะครับทีนี้มาดูฮะถ้า ปกติผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยขายสบู่ขายครีมน้ำผึ้งของแบรนด์อื่นมาใช่ไหมขายแทบตายนะฮะกำไรไปอยู่ที่หัวสายเพราะบางแบรนด์เล่นลูกโซ่กันใช่ไหมฮะแล้วก็กำไรแทบไม่ได้ของแถมก็ไม่มีนะครับสบู่นะฮะคละกันได้นะครับ4 เดือนเต็มๆนะครับให้เก็บนะครับเอาหน้าผมก่อนดีกว่าฮะไอ้พวกนี้ดูไม่รู้เรื่องหรอก นี่นะ4 เดือนนะครับคละกันให้ได้เนี่ย กี่พันก้อนก็ได้รวมกัน 5,000 ก้อนนะครับรับทันที ยามาฮ่าฟีโน่1คัน พร้อมกับกำไรอีกประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 5,000 ก้อนเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อนคิดให้ดูเลยเผื่อเอาไปขาย 5,000 คูณสัก อีก 200,000 กว่าบาทนะครับสต็อกของเรา 5,000 เนี่ยไปเปรียบเทียบกับแบรนด์ชาวบ้านได้เลยนะเพราะว่า บางทีกำไรอาจจะเยอะจริงแต่ว่ามีลูกโซ่เยอะนะครับอันนี้ ก้อนหนึ่งรับไปเต็มๆเลยนะฮะ 5,000 ก้อนเนี่ยนะฮะกำไรประมาณ 200,000 กว่าบาทพร้อมกับฟีโน่อีก1คันนะฮะ 4-5 หมื่นเลยนะครับง่ายมากแล้วก็ใครที่สต็อก 5,000 บาทเนี่ยมีสิทธิ์นะครับที่จะไปออกบูธที่ งานลิเกวงเทวันของพี่กุ้งสุทธิราชเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับก็ไปขายตรงนั้นจะได้หมดเร็วๆนะฮะ แล้วก็สามารถเอาไปขายต่อเผื่อใครอยากลองขาย10ก้อน20ก้อนเนี่ยก็ส่งต่อเขาได้นะฮะก็มีกำไรให้ด้วยนะครับส่วนมานุก้านะฮะอันนี้แค่1,000 กว่าขวดนะครับ1,000 กว่าขวดก็รับ ยามาฮ่าฟีโน่อีกทีนึงครับฟรีเหมือนกันนะฮะใครที่ขายน้ำผึ้งอยู่พิษผึ้งนู่นนี่นั่นเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยลองมาขายนี่ครับแค่1,000 ขวดนะ1,000 กว่าขวดครับรับยามาฮ่าฟีโน่ไปนะฮะน้อยกว่านั้นรับทองไปนะครับถ้ามากกว่านั้นอีกเรามีนิสสันมาร์ชมีกระบะนะฮะไฮลักซ์วีโก้นะครับแล้วก็มี โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ให้ด้วยนะครับเผื่อใครที่เก่งๆแล้วอยากจะมาขายอามาโดแล้วมารวยมาเจริญกับแบรนด์ที่มั่นคงแล้วก็มีตัวตนนะครับอันนี้ให้ดูแล้วกันนิทาพิสูจน์ไปแล้วนะลองมาขายกันนะฮะแล้วก็มาดู พี่กุ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเดือนเดียวขายไปแล้ว13ล้านครับไปดูภาพบรรยากาศเมื่องานอามาโดทอล์คของเราครับ นี่เลย
ยอดขายของ amado mini ของเรานะครับ 13 ล้านบาท ตัวแทนของเราเนี่ยนะครับ ถ้าแบ่งเป็นพลทหารขุนศึกแต่มันจะมีตำแหน่งที่มากกว่านั้น ที่มันจะใกล้ชิดกับผมมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่จะเป็นแม่ทัพที่จะอยู่ใกล้ชิดกับผมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเราจะได้ไปทัวร์ด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
อย่างที่เห็นไปนะครับเราก็จะมี4ระดับเลยพลทหารก็คือ100ก้อนนะครับขุนศึก1,000ก้อนแม่ทัพ 5,000 ก้อนแล้วก็ฮ่องเต้นี่10,000ก้อน10,000ก้อนนี่กำไรเน้นๆเลยนะฮะก็เอาแค่แม่ทัพก่อนก็ได้ครับ 5,000 ก้อนอย่าลืมนะฮะไปออกบูธฟรีแล้วก็ได้ฟีโน่ฟรี1คันนะครับอันนี้รีบสมัครมาแล้วกันทางมานุก้าออฟฟิศถ้าอยากขายครีมน้ำผึ้งมานุก้านะฮะหรือว่า JI Office ถ้าอยากขายสบู่นะครับหรือถ้าจะอุดหนุนเนี่ยแค่ก้อนละ120บาทเท่านั้นหรือว่ามานุก้าเนี่ยก็คือ350บาทเท่านั้นนะครับที่เรามีแค่300คนเราดูแลทีละ10คนดูแลทีละ100คนนะครับ ให้รวยให้กำไรให้ได้บ้านได้รถกันไปก่อนนะครับก็รีบๆมาแล้วกันแล้วก็ถ้าเริ่มตอนนี้เนี่ยข้อดีก็คือตั้งหลักง่ายตั้งหลักทันนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณกรกฎาเนี่ยมีข่าวดีนะครับใครที่ อยากสะสมแลกของใหญ่ๆนะฮะกรกฎาเตรียมเจอกันแน่นอนย้ำนะครับ120บาท120บาทนะครับ10ก้อนเหลือก้อนละ100นะฮะแล้วก็ถ้าสต็อกเยอะๆเนี่ยเหลือก้อนละ60 70 80ตามลำดับนะครับแล้วก็ 5,000 ก้อนรับทันทีมอเตอร์ไซค์1คันนะฮะแล้วก็ไปออกบูธฟรีกับพี่กุ้งสุทธิราชไม่ว่าสมมุติคุณอยู่จังหวัด สุโขทัยเนี่ยถ้าพี่กุ้งไปเปิด วงลิเกที่สุโขทัยเนี่ยก็ออกบูธฟรีไม่ต้องเสียเงินแล้วรับรองว่าคืนนั้นขายหมดแน่นอนจากสถิติเนี่ยเป็นพันก้อนก็หมดนะครับเพราะฉะนั้น 5,000 ก้อนนี่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็มานูก้านะฮะตะกี้ทาให้ดูสดๆไปแล้วนะครับ ลืมครีมน้ำผึ้งตามท้องตลาดไปได้เลยอันนี้จากนักวิจัยนะครับ ที่อยู่ในวงการความงามมากว่า18 ปีนะฮะดูแลทั้งคลินิกความงามดูแลทั้งผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะฮะอันนี้นะฮะ350 บาทแค่10 ขวดสะสมทองทันทีนะครับ10 ขวดเริ่มสต็อกทันทีแล้วก็ถ้าเกิด30 ขวดมั้งใช่ไหมประมาณ30 ขวดเริ่มสะสมทองทันทีอันนี้ลองดูแล้วกันนะฮะไลน์มาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดสงสัยอะไร inbox มานะครับเดี๋ยวมาคุยกับผมเดี๋ยวผมนั่งตอบ inbox เองเลยวันนี้หรือว่าไลน์ก็ได้นะครับยังไง วันนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นนะจากประสบการณ์3 ปีใน Amado นะฮะแล้วก็8 ปีในวงการความงามนะครับสบู่เนี่ยจะสร้างรายได้ให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอีกเป็นร้อยล้านนะครับร้อยล้านแน่นอนนะฮะรวมถึงครีมน้ำผึ้งด้วย ผมว่าเผลอๆเนี่ยภายใน2 ปีนี้นะครับ เราจะสร้างรายได้ให้ตลาดอาหารเสริมเนี่ยมี500 ล้านนะครับ500 ล้านเนี่ยถ้าเป็นความเป็นอมาโดนั่นคืออะไรถ้าเป็น500 ล้านของแบรนด์อื่นเป็นกำไรของเจ้าของแบรนด์สัก400นะครับแต่ถ้าเป็นอมาโดขายได้500 ล้านเนี่ยคนละครึ่งเลยครับบริษัท250ตัวแทน250นะครับรับรองว่าเราอยู่มา3 ปีเนี่ยเป็นเพราะว่าเราแฟร์เราไม่เอาเปรียบนะครับแล้วก็ตัวแทนชีวิตดีขึ้นทุกคนถ้าใครได้ติดตามนะครับยังไงฝาก สต็อกกันเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เราเริ่มรับตัวแทนแล้วนะครับ amado mini วันนี้ฝากไว้ด้วยมีอะไรเดี๋ยว inbox มาคุยกันรอตอบอยู่สวัสดีจ้ะ